ตอนที่แปดสิบสาม สูงเท่านี้ แสดงท่าจับนกกระจอกเก็บสุราคืนแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็ยิ้มกล่าวว่า กายกรรมเท่านั้น หลิวชิงจูแตะชามกระเบื้องด้วยนิ้วเรียวยาวก่อนคลึงคิ้วเรียวดังใบหลิว เอออย่างประหลาดใจ เพียงแค่กายกรรมหรือ สีเฟิ่งเหนียนไม่ตอบถามว่า เจ้าเข้ามาในค่ายได้อย่างไร นางไม่กล้าดื่มสุราชามนั้น คิดคิดแล้วก็ยิ้มตอบว่า พร่ำบ่นมากใจสลายไม่เล่าแล้ว สีเฟิ่งเหนียนไล่ถามอย่างไม่ลดละอย่างไม่รู้จักสถานการณ์ บุรุษของเจ้าล่ะ นางมองคอน อยากฟังจริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ช่างเถอะ จิตใจสตรียากอย่างคาด เขาไม่อยากฟัง นางกลับเล่าอย่างกระบอกไผ่เทเม็ดถั่ว เพียงแต่น้ำเสียงราบเรียบ ตายแล้ว เป็นบัณฑิตเสียเปล่าตอนบ้านแตกคนอาสัน คนในค่ายเห็นว่าเขาขวางหูขวางตาแทงท้องเขาด้วยหอกแหลม จากนั้น ข้าก็ถูกหานฟางมอบให้หัวหน้าอันดับสาม ยังไม่ทันเข้าหอหมอนั่นควบคุมของเล่นใต้หว่างขาเขาไม่อยู่ รีบร้อนจะร่วมสุขสมนอกสถานที่ กระโปรงข้าเลิกขึ้นมาถึงน่องแล้ว แต่รออยู่นานสองนาน ถึงรู้ว่าบุคคลยิ่งใหญ่ในสำนักมารผ่านมาพบเข้า ตบกระแทกศีรษะของสามีไม่ทันเข้าหอผู้นี้จนแหลกเละ จอมมารเห็นข้ายังมีความงามหลายส่วน จึงเผื่อแผ่ความเมตตารับข้าเป็นเนื้อต้องห้าม ติดตามเขาเข้าสำนักมารอันโอฬาร นับว่าเป็นสาวใช้กึ่งอนุ ร่วมกับนางจิ้งจอกอื่นปฏิบัติเขาอยู่ครึ่งปี เขาก็เบื่อหน่ายจึงถูกขับไล่กลับมา พวกสารเลวอย่างฟางต้าอี้แม้มีจิตโจรา แต่ไร้ความกล้า คิดดองเป็นเขยขวัญกับจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ผู้นั้นอาจกลายเป็นศพ ไม่อย่างนั้นเจ้าคิดว่าหญิงม่ายอย่างข้าเหตุใดถึงอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้มาคิดดู เมื่อก่อนอยู่ในสถานที่ดังเวียงวัง นับว่าได้ประจักษ์แดนเซียนในโลกมนุษย์ ไม่ได้ประสบเคราะห์เสียเปล่า เจ้าดูสิ ถูกเจ้าล่อลวงให้พูด ข้าใจสลายเข้าแล้วจริงๆ ขอเปลี่ยนสุราชามใหม่ก่อน กลัวว่าจะหลงกลแล้วต้องเข้าหอกับเจ้าเข้าจริง ถึงตอนนั้นข้าไม่เสียเปล่า แต่ลูกโคเกิดใหม่อย่างเจ้า จะถูกจอมมารนั่นตบกะโหลกแหลก สมองขาวกระจายดังเศษเต้าหู้กลายเป็นภาพหน้าหวาดหวั่นสยดสยอง สีเฟื่องเหนียนดันชามสุราไป ถามเสียงเรียบว่า สำนักใดกัน มีความเป็นมาขนาดนี้ นางตอบเสียงแฝงแววประชด คนชายสี กระทั่งอาสมสกุลเซินก็ไม่เคยได้ยิน ยังกล้าไปตะเวนหาความรู้ที่เขาลิ่วอีอีก สีเฟื่องเหนียนยิ้มเอ่ยว่า อาสมสกุลเซินหรือ ฟังแล้วคล้ายสำนักเลื่องชื่อของลัทธิหรู นางจิบสุราไปหนึ่งคำ เห็นว่ารอบด้านไม่มีผู้อื่น จึงเล่าว่า หานฟางมีฉายาแม่ทัพกิเลนขนผ้าแพร ตาข้างใดของเจ้าเห็นเขาเหมือนกิเลนหรือ คิดว่าเขาเป็นเหมือนราชครูของเปยหมั่งจริงหรือ มีคนเรียกจางซิ่วเฉิน ว่าวิสุทธิเทพภาคอัศนี แต่ไม่เคยเห็นเขาเรียกสายฟ้าได้ ซ่งขุยที่ถูกบั่นคอในโรงศาลคราวนี้ ถึงกับเรียกขานตนเองว่า ราชันสวรรค์แบกกระถางสำริด ล้วนอุปโลกขึ้นเองทั้งนั้น ร่างเล็กลมพัดก็ปลิวอย่างเขา จะแบกข้าซึ่งหนักเก้าสิบกว่าชั่งได้หรือไม่ยังไม่ต้องเอ่ยถึง เจ้าหมอนี่ดีแต่ใช้อาวุธลับชั้นต่ำ ดังนั้น อาสมสกุลเซินกล่าวว่าเป็นอาสม แท้จริงแล้วอยู่อย่างฮ่องเต้ ทั่วทุกที่มีแต่ทองหยก ไม่ทราบไปหาเงินทองมาจากที่ใด ห้องสุขายังโอ่อ่ากว่าที่พักของหัวหน้าใหญ่ในค่ายเสียอีก ข้าไม่เคยเข้าตำหนักวังเวียง แต่ลองพิจารณาก็คิดว่าห่างกันไม่ไกลแล้ว สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า จากนั้นถามว่า ชิงจูเหนียง เจ้าไม่ใช่แค่หนักเก้าสิบกว่าชั่งกะมัง น่าจะหนักประมาณหนึ่งร้อยชั่ง นางอับอายพานโกรธ วันนี้ข้ากินเนื้อวัวไปเจ็ดแปดชั่งไม่ได้เหรอ สีเฟื่องเหนียนเพียงยิ้มยิ้ม นางแหงนมองสีฟ้า เอ่ยว่า เจ้าน่ะ อย่าเห็นเขาลิ่วอีเป็นเรื่องเด็กเล่น ไม่ใช่กล่าวว่าจะมาก็มา จะไปก็ไป พวกนี้ล้วนเจ้าเล่ห์ ไม่มีฝีมือสักหน่อยย่อมยืนไม่มั่น ไปเถอะ ทิ้งของติดตัวให้ข้าบ้าง จะได้รายงานหานฟางได้ ข้าไม่ใช่พระโพธิสัตว์ช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก และไม่ใช่สาวรุ่นแรกปฏิพัทธ์ ไม่อาจเพราะเจ้าหน้าตาดีก็แยกแยะอันใดไม่ถูก หากเจ้าตัดใจจากกระบี่ที่สะพายอยู่ไม่ได้ เช่นนั้นก็ล้วงเงินออกมา ถือเสียว่าเป็นเงินฟาดเคราะห์ หานฟางมอบก้อนทองให้ข้า เท่ากับมอบยาสงบใจแก่พี่น้อง ที่มีชะตากรรมลำบากอดมื้อกินมื้อ แซงทำร่ำรวยตบหน้าบวมเป็นคนอ้วน ทั้งๆที่ค่ายจงอี้ตกอับมานานแล้ว สีเฟื่องเหนียนล้วงตั๋วเงินปึกหนึ่งออกจากตะกร้าตำรา วางไว้บนโต๊ะ ยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า ร้อยกว่าตำลึงพอหรือไม่ นางเลิกคิ้ว เดาะนิ้วใส่ตั๋วเงิน ยิ้มมาเอ่ยว่า ช่างเป็นคนใจป้ำโดยแท้ ด้วยสถานะอย่างเจ้า ขอเพียงทรัพย์สมบัติทางบ้านไม่เบาบาง ในค่ายคงยกย่องบูชาเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้ว วันใดยังสูบเลือดเจ้าไม่หมด รับรองว่าวันนั้นชีวิตเจ้ายังอยู่รอดปลอดภัย เมื่อครู่อุตส่าห์เล่นละคร ที่แท้ข้าคิดเข้าข้างตนเองไปแล้ว สีลาง บ้านเจ้าอยู่ที่ใด เป็นบัณฑิตตะเวนหาความรู้จริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเย้า ตระกูลเล็กในกูไส้โจ ทางนั้นตระกูลคนนางสูงศักดิ์มีเป็นกองพะเนิน มากมีราวขนวัว มิใช่ตระกูลระดับจัตวาย่อมไม่มีหน้าออกตาไปทักทายผู้คน เงยหน้าไม่ขึ้นเลยทีเดียว คาดไม่ถึงว่าที่นี่แค่ล้วงเงินจากอกร้อยกว่าตำลึงก็กลายเป็นคนมีเงิน รู้อย่างนี้คงมาวางมาดใหญ่โตที่นี่แต่แรกแล้ว ไม่แน่อาจได้สมรสกับเจ้าอย่างเป็นทางการร่วมอภิรมย์กันไปนานแล้ว นางมองบัณฑิตปากคอคล่องแคล่วเอ่ยกระทบว่า ลอบมองอยู่ครึ่งค่อนวันไม่กล้าลูบคลำสักหน่อยหรือ สีเฟิ่งเหนียนที่ถูกจับได้จะจะ สายหน้าเอ่ยว่า ไหนเลยเป็นคนเช่นนั้น นางลุกขึ้นพลางตบตบทรวงอก คล้ายตั้งใจไม่ตั้งใจ ท่วงท่าเช่นนี้ ทำให้บุรุษแทบอยากเข้าไปประคอง กลัวว่าพ่อหนักอึ้งไปจะร่วงตกพื้นได้ สีเฟิ่งเหนียนยังคงก้มหน้าก้มตา ชิงจูเหนียงไม่ทราบมองค้อนหรือชะไม้ตา ก่อนจากยังยิ้มให้ ร้านสุราไม่มีเสี่ยวเอ้อคอยช่วย นางต้องง่วนอยู่เพียงคนเดียว มักมีงานจุกจิกให้ทำไม่จบสิ้น บัณฑิตสะพายกระบี่แบกตะกร้าสานไม่คิดขึ้นเขา หลังมอบเงินร้อยกว่าตำลึงแล้วก็นั่งที่ทางแยกตรงเชิงเขา จัดแจงย้ายโต๊ะไปยังที่ร่มใต้ชายคาด้วยตนเอง ล้วงตำราภูมิศาสตร์จากตะกร้าออกมาเล่มหนึ่ง ขอถั่วลิสงคั่วเกลือจากชิงจูเหนียงหนึ่งจาน เนื้อวัวหนึ่งชามและสุราหนึ่งไห นั่งตั้งแต่กลางวันไปจนถึงยามโพลเพล ชิงจูเหนียงไม่ได้มองว่าเขาเป็นลูกค้าชั้นสูง ทำอาหารยังขอไปทีหนึ่งมื้อให้กิน จากนั้นสอบถามว่าเขาคิดการอย่างไร สีหลางกล่าวว่า จะพักที่นี่สักหลายวัน ศึกษาว่าค่ายบนเขาทำรงอยู่ได้อย่างไร ยังขอความรู้เรื่องปลีกย่อยมากมายจากนาง อย่างบัญชีรับเข้าจ่ายออก การระดมกำลัง การซื้อใจคน ถามกระทั่งยามว่างจากการฉกชิงสังหารคนหรือค้าชีวิตมนุษย์ ต้องขึ้นเขาปลูกผักหรือไม่ ที่รู้ชิงจูเหนียงยอมบอกสิ้น ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่เรื่องลับสำคัญอันใด หากเขาเป็นสายให้ทางการ นางก็ไม่กลัว ค่ายโจรถูกกวาดล้างจนสิ้น อย่างมากนางก็กลับไปเป็นวัวเป็นม้าที่อาสมสกุลเซิน ในโลกนี้นางไม่เหลือคนที่อยากทำศพให้อีกแล้ว กลางคืนสีเฟิ่งเหนียนนำเก้าอี้ยาวมาต่อกันแล้วนอนบนนั้น ชิงจูเหนียงนอนกระสับกระส่ายภายในห้องอยู่ค่อนคืนถึงได้หลับไป ตื่นมาตอนเช้าตรู่ ส่องคันช่อง แป้งชาติชั้นเลว ไม่ว่าอย่างไรก็ปกปิดรอยคล้ำใต้ตาไม่มิด เมื่อเห็นบัณฑิตนั่งอ่านตำราอย่างสดชื่นอยู่ตรงนั้น แววตาก็ระทมขมขื่น ไม่ทราบกลัดกลุ้มในความน่าทนของบัณฑิตหนุ่ม หรือโมโหที่เขาไม่สู้เดรัจฉาน กระทั่งประตูห้องนางก็ไม่เคาะสักครั้ง แม้เคาะแล้วนางไม่เปิดประตูให้ แต่อย่างน้อยก็พิสูจน์ว่านางยังคงความงามอยู่หลายส่วน แค่นเสียงเฮ่อเย็นชา นำตั๋วเงินที่เขามอบให้ค่ายโจรเดินขึ้นเขาไป ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่แอบเก็บไว้เองสักใบสองใบ ทว่าก้อนทองนั้นเข้าปากแล้วย่อมไม่คายออก พวกในค่ายกินดื่มโดยเปล่า เงินส่วนนี้เดิมทีก็สมควรเป็นของนาง ค่ายจงอี้ของหานฟางอยู่ไม่ลึกนักบนเขา ห่างไปประมาณสิบกว่าลี้ แต่หนทางบนเขาไม่เรียบอย่างพื้นราบ ดีที่นางเดินจนชินแล้ว จึงไม่รู้สึกเหนื่อยแรง ถึงอย่างไร ก็ไม่ใช่สตรีสวยงามอยู่ในตระกูลร่ำรวยสูงศักดิ์ไม่แตะต้องงานบ้านใดๆหานฟางรับตั๋วเงินไปอย่างเกรงอกเกรงใจ มารยาทพิธีครบถ้วน ยังชงชาให้ด้วยหนึ่งกา ฟางต้าอี้ที่กำลังฝึกยุทธอยู่กลางลานดิน มองบั้นท้ายของหญิงม่ายผู้นี้ และมองสีหน้าอ่อนล้าของนาง แววตาของเขาออกจะแปลกประหลาด นึกหึงหวงพลางลอบยิ้มเย็นชา เจ้าหนุ่มรุ่นหลังไม่รู้จักเป็นตาย สตรีมีหนามอย่างนี้ยังกล้ากินเข้าปากอีก ไหนเลยให้เจ้ากินเกลี้ยงกวาดสิ้นแล้วจากไปง่ายๆเมื่อวานขณะขึ้นเขา จางกุนซือกล่าวว่าเจ้าหมอนี่อาจเป็นวรยุทธ์อยู่บ้าง แต่เป็นประเภทแมวสามขา จะทนการบดขยี้ด้วยนิ้วเดียวของจอมมารอาสมสกุลเสินได้หรือ พระโพธิสัตว์องค์นี้ ทวนเดี่ยวม้าเดียวก็บีทาค่ายโจรหลายแห่งต่อเนื่องโดยไม่พักหายใจถึงตอนนั้นเจ้าได้กระอักแน่ ชิงจูเหนียงออกจากค่ายจงอี้กลับมาถึงร้านสุรา เห็นคนชายสียังคงอ่านตำราตรงนั้น วานอนผอมที่จนทุกวันนี้นางก็ยังไม่รู้จักชื่อ นั่งยองเหม่อลอยอยู่อีกฟาก คนหน้าไม่อายนี้กินเก่งแต่ขี้เกียจ รังแกคนอ่อนแอหวาดกลัวคนแข็งแกร่ง ข้อเสียที่สมควรมีล้วนมีหมด แต่ถ้าเทียบกับพวกโจรที่อยู่บนเขา ที่อยู่ดีไม่ว่าดีก็สังหารคนทรงเดชดังผ่าแตงหั่นผัก แท้จริงแล้วฝีมือด้อยกว่าความกล้ายิ่งน้อยกว่า จึงไม่ได้ดูเลวร้ายอันใดนัก หลายปีมานี้มาช่วยงานเล็กๆน้อยๆ แม้ไม่อาจควบคุมสายตาเขาได้ แต่ยังไม่เคยทำเรื่องสกปรกเจาะรูหน้าต่างลอบมองนางอาบน้ำประเภทนั้น เห็นชิงจูเหนียงวานอนผอมก็ฉีกยิ้ม ไม่กล้าพูดอันใดกับนาง ได้แต่แซงทำตีสนิทเป็นบัณฑิตหนุ่มถามว่า นี่คนแซ่สีเจ้ารู้หรือไม่ ตอนนี้ในยุทธภพเกิดเรื่องใหญ่ สีเฟิ่งเหนียนวางตำราลง ยิ้มถามว่า เรื่องใดเล่าให้ข้าฟังหน่อย วานอนผอมยืนขึ้น เดินวางมาดมานั่งลงตรงหน้า เห็นเขาเป็นฝ่ายดันจานถั่วลิสงมาให้ อารมณ์หงุดหงิดแต่เดิมก็สงบลงมาก โยนถั่วเม็ดหนึ่งเข้าปาก ยกขาข้างหนึ่งเหยียบบนเก้าอี้ จู้ปากเอ่ยว่า หลายวันก่อนข้าเข้าเมือง ไปกินข้าวที่เหลาสุรากับสหายที่เข้าเวร รู้หรือไม่เหลาสุราใด เหลาประสบเซียน มื้อหนึ่งต้องหลายตำลึงถึงจะ ชิงจูเหนียงที่ทนวานอนผอมอมพนำไม่ได้อีกต่อไป ฟาดไม้กวาดใส่แผ่นหลังมันทีหนึ่ง ยิ้มเอ่ยว่า มีลมก็รีบผาย ยากจนอย่างเจ้าไปรู้จักสหายเข้าเวรด้วยหรือ ยังไปเหลาประสบเซียนอีก ฉะไหนไม่เล่าเสียเลยว่าไปนอนกับยอดบุปผาในหอริมน้ำ ไม่ดูหน้ายำเกรงกว่าหรือ วานอนผอมหน้าแดง สะกดกลั้นอารมณ์ลงท้อง ท่าทีอ่อนลงเจ็ดแปดส่วน เอ่ยอย่างอายๆสตรีอย่างเจ้าผมยาวแต่ไร้ความรู้ ดูถูกข้าเหลือเกินแล้ว เห็นนางยกไม้กวาดจะฟาดผ่าหน้า วานอนผอมรีบเอ่ยว่า พวกเจ้ารู้แล้วกะมัง ว่าเติ้งไท่เออเทพกระบี่กิ่งท้อมาแล้ว สีเฟื่องเหนียนพยักหน้า เดี๋ยวค่อยเล่า ชิงจูเหนียงเข้าห้องไปหยิบเนื้อและสุราออกมาก่อนนั่งลง วานอนผอมลอบสูดดมความหอมจากตัวนางแล้วกลืนน้ำลาย เล่าอย่างมีชีวิตชีวา เทพกระบี่ที่ร้ายกาจเป็นอันดับสามในใต้ฟ้า มิใช่ว่ามาประลองกับเทพกองทัพของพวกเราหรอกหรือ ผลเป็นอย่างไรพวกเจ้าลองทายดู ชิงจูเหนียงไม่มีอารมณ์ทายปริศนา กลับเป็นสีเฟื่องเหนียนยิ้มตอบว่า น่าจะแพ้แล้ว วานอนผอมตบเข่าฉาด ตะโกนว่า ผิดแล้ว ตะโกนผีบ้าอันใด ชิงจูเหนียงที่สะดุ้งตกใจคว้าไม้กวาดที่ขาฟาดผัวข้ามไป วานอนผอมที่ถูกฟาดไปกองกับพื้นไม่กล้าโมโห หลังนั่งตัวตรงแล้ว ก็ลดเสียงต่ำลง เอออย่างลี้ลับ เดิมทีจะแพ้แล้ว ต่อสู้กับทั่วป่าเทพกองทัพจนฟ้ามืดแผ่นดินมัว จากเช้าจะรดค่ำ จากค่ำยันเช้าอีกวัน ไม่ทราบต่อสู้กันกี่วันกี่คืน โอ้ย ชิงจูเหนียงอย่าตีอย่าตี ข้าเล่าเข้าเรื่องแล้ว ช่วงสำคัญจะรู้แพ้ชนะ อ้อ ไม่ถูกต้อง เป็นตอนที่เติ้งไท่เออจะแพ้แล้วต่างหาก จู่ๆ ยอดฝีมือเกือบพันคนที่คอยชมดู ก็ได้ยินเสียงแว่วมาจากที่ไกลหมื่นลี้ ถ่ายทอดผ่านฟากฟ้าลงมา ชิงจูเหนียงทำหน้าเยาะ เอ่ยว่า เหลวไหลอันใดอีก เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นนักเล่าเทพเซียนพิสดารเหรอ วานนอนผอมเถียงคอเป็นเอ็น พันจริงหมื่นแท้ สีเฟื่องเหนียนยื่นมือออกไปรินสุราหนึ่งชาม ไม่ลืมรินให้ชิงจูเหนียงและวานอนผอมด้วย หัวร่อเสียงเบา เอ่ยว่า เล่าต่อ วานอนผอมกวาดตามองชิงจูเหนียงปาดหนึ่ง แต่ไม่รู้ได้ว่าลอบกวาดตามองหน้าอกหรือใบหน้า ก่อนจู้ปากเอ่ยว่า ได้ยินผ่านฟากฟ้าว่า เติ้งไท่เออ ให้เจ้ายืมหนึ่งกระบี่ กล้ารับไว้หรือไม่ สีเฟื่องเหนียนเพียงยกชามสุราขึ้น เมื่อได้ยินก็ชะงักค้าง ไม่ได้ดื่มสุรา วานอนผอมคิดจะตบเข่าฉาด แต่นึกถึงผลที่โดนเมื่อครู่ก็หดมือกลับมา เอ่ยด้วยสีหน้าฝันใฝ่ จากนั้นเติ้งไท่เอ๋อก็ตอบว่า เติ้งไท่เอ๋อมีอันใดไม่กล้า ขอบคุณหลี่ฉุนกัง เบิกภูผามัคคากระบี่แก่รุ่นข้า ต่อจากนั้นก็ยิ่งน่าสะพรึงขวัญแล้ว จู่ๆกระบี่ก็ทะยานผ่านอากาศ ร่วงจากฟ้าลงมาสู่มือเทพกระบี่กิ่งท้อ จากนั้นก็ต่อสู้เสมอกับทั่วป๋าเทพกองทัพแล้ว ชนชั้นอย่างวานอนผอม เป็นคนเล่าการต่อสู้ที่สะท้านขวัญเขย่าอารมณ์ มักขาดพร่องความสนุกไปแปดเก้าส่วน ชิงจูเหนียงเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง สงสัยมากกว่าเชื่อ ฟังแล้วก็แล้วไป เสตามองเห็นบัณฑิตหนุ่มที่ก้มหน้าดื่มสุรา เห็นเขานิ่งเงียบไม่เปล่งคำ วานอนผอมถอนหายใจ เอ่ยเสียงอึดอัด ล้วนเป็นพวกเทพเซียนบินไปบินมา ไม่ทราบชีวิตนี้จะได้เห็นแต่ไกลๆสักครั้งหรือไม่ ชิงจูเหนียงก็ไม่คิดลึกซึ้ง เอ่ยถามไปว่า หลี่ฉุนกังเป็นเทพเซียนแต่ที่ใดกัน ยืมกระบี่ให้เทพกระบี่กิ่งท้ออันดับสามแห่งใต้ล่าได้ วานอนผอมที่เล่าจนท้องกลวงเปล่าแล้วเอ่ยอึกอัก คงเป็นมือกระบี่ผู้ยิ่งใหญ่ของทางหลีหยางกระมัง ชิงจูเหนียงเห็นบัณฑิตหนุ่มเงยหน้า ดูแข็งกระด้างมองอารมณ์ไม่ออก เขาวางชามสุราลงแล้วเอ่ยว่า เป็นชายชราแขนเดียวสวมชุดหนังแกะ วานนอนผอมเบ้ปาก เจ้าคิดหลอกผู้ใดกัน ชายชราแขนเดียวจะควบคุมกระบี่พันหมื่นลี้ได้อย่างไร พูดเสียอย่างกับว่าเจ้าเคยเห็น บัณฑิตหนุ่มยิ้มเศร้าๆ ไม่ได้เห็นอีกต่อไปแล้ว วานอนผอมไม่ทราบจะกล่าวอันใดต่อไปอีก เห็นชิงจูเหนียงเข้าห้องไปทำงานแล้ว ก็หมดอารมณ์อยู่เป็นเพื่อนเจ้าหมอนี่ กินถั่วดื่มสุราไปเกินครึ่ง ยังคงรู้สึกขาดรสชาติ จึงตบปัดบั้นท้ายกลับขึ้นเขาไปแล้ว ชิงจูเหนียงออกมายืนที่หน้าประตูเป็นครั้งคราว คอยมองสีลางหลายครั้ง บัดนี้เห็นบนโต๊ะมีกระบี่ยาวในฝักสีเขียวคราม สีลางหลีตาเม้มปากนิ่งเงียบ นอกจากกินอาหารสองมื้อแล้ว เขาก็เอาแต่นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น หลังฟ้ามืดแล้ว ชิงจูเหนียงคืนนั้นยังคงนอนไม่หลับ มองผ่านหน้าต่างเห็นตะเกียงน้ำมันด้านนอกยังส่องแสงสายไหว จงสวมชุดคลุมออกมา ถามเสียงเบาว่า จะดื่มหรือไม่ เขาหันหน้ามา ยิ้มตอบเสียงนุ่ม ไม่ต้องแล้ว นางยังคงนำสุรามาหนึ่งไห แต่เป็นสุราดีที่เหลือไม่มาก หลังเปิดฝาออกกลิ่นหอมก็อวนกลุ่น นางกล่าวว่า ข้าดื่มเอง ดื่มไปหลายชาม นางถามว่า ไม่ดื่มจริงหรือ เขาส่ายหน้ากล่าวว่า เจ้าดื่มก็พอ ข้ารอให้เจ้าพลุ่งพล่านปั่นป่วน นางดื่มสุราตามลำพัง ดื่มไปดื่มไปก็เอ่ยกระท่อนกระแท่น สมกับคำพูดในท้องถิ่นบ้านข้า นกไร้ขนมีสวรรค์คอยดูแล ข้าน่ะ ถึงอย่างไรก็รอดมาได้อย่างมหัศจรรย์ กลัวตาย รู้สึกว่าแขวนคอตายช่างไม่น่าดู ปาดคอแทงท้อง จะเจ็บปวดสักเพียงใด ดำรงตนเป็นม่ายพรหมจรรย์ไม่ได้จริงๆ สตรีที่เคยเป็นผถูเพลิดแผว และเคยเป็นชิงจูเหนียงที่ทำซาลาเปาไส้เนื้อคน สองตาปลือ น้ำตาเอ่อถน สามีข้าไม่เคยทำเรื่องเลวร้าย เรื่องดีกลับทำมามาก สาวใช้ในจวนล้วนเป็นเด็กที่ตกระกำลำบากมาก่อน เขาไม่เคยดุด่าเมื่อพวกนั้นกระทำผิด ให้ข้าสั่งสอนต่อว่าแทน ที่นาให้เช่าเก็บเกี่ยวไม่ดีก็ให้ติดค้าง ค้างปีแล้วปีเล่า ไหนเลยเคยไปทวงหนี้ แต่ฉะไหนถึงตายแล้ว พวกเจ้าในเมื่อเป็นวีรบุรุษดำรงคุณธรรมแทนสวรรค์ ปล้นชิงคนรวยช่วยคนจนก็พอ ฉะไหนต้องสังหารคนจนเกลี้ยงถึงยอมเลิกลา ที่พวกเจ้าสังหาร ล้วนเป็นคนดีที่ไม่ได้เลวเท่าพวกเจ้าเลย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงราบเรียบ คราวก่อนข้าได้พบพี่สาวคนโตที่แต่งไปไกล เกลี้ยกล่อมให้นางกลับบ้าน นางไม่ยอม กล่าวว่าแต่งออกครั้งแรกตามใจบิดามารดา แต่งอีกครั้งตามใจตน ข้ารู้ดีว่านางกำลังรอคน นางยิ้มถามเสียงสะอื้น รอจนได้พบหรือไม่ สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า รอจนได้พบแล้ว แต่ข้าอยากให้นางไม่ได้พบมากกว่า นางเบือนหน้าไป ปาดเช็ดคราบน้ำตาทรงเดช ไม่ดื่มสุราอีก และไม่สะอึกสะอื้น ทั้งสองต่างนิ่งเงียบ เสียงดังโป๊กหนึ่ง นางซึ่งดื่มจนเมาไม้แล้ว เอียงศีรษะกระแทกหน้าโต๊ะ ริมฝีปากสั่นพลางเหยียดแขนออก เสียงอ่อนนุ่ม ลูกสาวข้าหากยังอยู่ คงสูงขนาดนี้แล้วกะมัง ฝ่ามือนางยกสูงเล็กน้อย ห้านิ้วของอีกมือวางทาบบนโต๊ะ สูงกว่านี้สักหน่อย สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า ข้าน่ะ หลังจากฝึกยุทธจับดาบขึ้นครั้งแรก คล้ายว่าไม่เคยกระทำเรื่องดีอย่างทำรงคุณธรรมสักครึ่งครั้ง วันนี้ขอไร้เหตุผลสักครา เจ้าอยากสังหารผู้ใด ข้าก็สังหารผู้นั้น นางเพียงหันศีรษะมาอย่างเชื่องช้า มองคนแปลกหน้าที่ยิ่งแปลกหน้าขึ้นทุกที ถามว่า เจ้าสังหารคนแล้ว ลูกสาวข้าจะยังอยู่ให้ข้าเห็นนางค่อยๆสูงขึ้นทีละนิดหรือ สีเฟิ่งเหนียนสะพายกระบี่ชุนชิว มุ่งเดินขึ้นเขา
岁月催人老。